สวัสดีครับผมจิกิดูไปดูปูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกก็มาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม DragonBall fighter Z เย้ วันนี้เราจะมาต่อสู้แบบออฟไลน์กันนะฮะเราเล่นออนไลน์ก็ได้แต่ว่ามันจะต้องใช้เครื่องโยกไปโยกมาภาพอาจจะสั่นผมก็เลยไม่ต่อออนไลน์นะครับเพราะว่าคนเล่นออนไลน์ มันคือปีศาจชัดๆมาเดี๋ยวนี้เราจะมาเล่นตัวละคร อะไรกันดีเอาตัวละครแปลกๆไปเลย
俺は強さの先にあるものを求めている。
จีเล่น ตัวละครใหม่ๆนะฮะ ซึ่ง ใน เพสีของผมนะครับ มัน มีตัวละครไม่ครบมันจะครบตรงที่ เครื่อง Nintendo Switch นะฮะจะมีครบทุกตัวนะผมก็เลย เล่นอันนี้ไปเลย
うるさいひよこたちに挨拶してやろうかな。俺の時飛ばしは破れん。
ใครชื่นชอบการ์ตูนเรื่องดราก้อนบอลนะฮะตอนนี้ก็มีเกมให้เล่นบนเครื่อง Nintendo Switch นะฮะ DragonBall fighter Z แล้วก็อีกเกมหนึ่ง Dragon Ball Xenoverse 2นะครับแล้วก็จะมี Dragon Ball Hero นะ Dragon Ball จะลงให้เครื่อง Nintendo Switch จะมีอยู่3เกมนะครับ ใครเป็นแฟนการ์ตูน Dragon Ball ก็ไป หาลองเล่นดูได้นะฮะถ้าใครมีเครื่อง Nintendo Switch ด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้เรากำลังเล่น DragonBall fighter Z กันอยู่นะครับ นั่งสมาธิก่อน ลืมตา อัดเข้าไป เฮ้ยนับปะ ระเบิดไปเลย มันใช้ท่าสูตรเหรอ ตามเข้าไปซ้ำอีกทีนึง อัดเข้าไป จีเลนเหลือพลังหน่อยเดียวเองเปลี่ยนตัวมาเหอะ Super Baby 2เฮ้ยบอลกันกี่สีดำเหรอ เฮ้ยบูมา เอาไปกินเนี่ย โอ้โหบูอัด เฮ้ยฮิตต่อโอ้โห โอ้โห กดลำบากเหลือเกินจะใส่ท่าสูตร โอ้โห โดนบูเล่น2ตัวเลยเหรอ ไม่เป็นไร สมาสุด กดไม่ติด ไม่เป็นไรไม่เอาละ กดยากจริงๆเลย วางไว้แบบนี้สงสัยต้องซื้อจอยมาเพิ่ม นะครับ ผมจะเรียกอนาล็อกนะครับเวลากดสังเกตดูนะ เฮ้ยบูระเบิด ตายไหมเนี่ย ถ้าสูตรไม่ได้ใช้เลยกดลำบากมากกลัวภาพ มันสั่นนะครับ
領域に達する強さなどとはおごり高ぶ。
มา คู่ต่อไปเลย เลือกใครดี
俺様もなれるんだよ。伝説のスーパーサイヤ人を超える存在にな。
เบจิต้า หมายเลข17
のんびり楽しもう。
เอาใครอีกอะ วีเดลเราต้องกดค้างนะครับ L1 นะครับค้างไว้เลย ปุ๊บก็จะกลายเป็น ร่างผมยาวนะครับ หมายเลข21จาเนมป้า ใครอีก คูลเลอร์แล้วกันมา มาดูกันว่าทีมเบจิต้าหรือทีม หมายเลข 21 ใครจะเป็นฝ่ายชนะ แบ่งพลังซุปเปอร์ไซย่า ล่างบู เข้าก่อนได้เปรียบ เอาเฮ้ย จับกด เฮ้ย โอ้โห คูเลอร์ออกมาทันที โอ้ย โอ้โหเหยียบซ้ำ ทันไหมเนี่ย Final Flash เอาไป ยุบไปเกือบครึ่งนึงยังดี อัดต่อ Big Bomb Attack บีต้าปล่อยออกแต่ตัวอื่นปล่อยไม่ออกอีก เปลี่ยนตัวบ้าง วีเดียวมา เฮ้ย โอ้โห นี่จับ โอ้โห เฮ้ย มาสิ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เอาไปกิน อุตส่าห์ต่อให้นะเนี่ย เบจิต้ามาแทนก่อน อุ้ย ถ่วงเวลาไว้ โอเค เยี่ยม ไม่เท่าไรหรอก แค่นี้เอง จะจัดการได้อยู่แล้วไม่ต้องถึงมือนายละโกคู
その痛み、決して忘れるな。
มา จัดอีกสักคู่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูคู่ต่อไปกันดีกว่านะฮะจะเอาอะไรดี ตัวละครใหม่ทั้งหมดเลยดีกว่า
見放されたようだ。
เอาตัวนี้ดีกว่า
誰も私を止め
แคปรา
少しつかめてきた気がするぞ。身勝手の極意。
喜ぶがいい。超エリートに遊んでもらえるんだからな。
เอาใครดีเอาใครดี
この俺が未来。
ถ้าใครชื่นชอบนะฮะก็ ลองหามาเล่นกันได้นะฮะ ออนไลน์ได้นะครับเกมนี้ออนไลน์ได้ทั่วโลกเลยฮะ จะแบ่งโซนเอานะครับ อาจจะมี แหลกบ้างนะครับ แต่ปีศาจเยอะมาก เล่นออนไลน์นี่ปีศาจเยอะ มากปีศาจชัดๆชาวต่างชาตินี่เก่งมาก มันขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตเราด้วยนะ ฝีมือเราก็ไม่ใช่ย่อยนะว่าไปนะ คนไทยก็เก่งเหมือนกันนะครับ แต่มันอยู่ที่อินเทอร์เน็ตเราต้องสู้กับคนไทยเอง อาจจะไม่สะดุด ฟิวชั่น รวมร่าง มาแล้ว เป็นไงครับ หล่อไหมฮะเห็นไหมหล่อหรือเปล่าบอกแล้วว่าหล่อดูสายตาของผมครับเฉียบแหลมคมเป๊ะนี่ไง เปิดอุ้ย โอ้โหโดนชก โอ้ย โอ้โห โดนอีกแล้ว โดนโอ้โหโดนเรื่อยเลย โอ้โหเฮ้ยทำไมมันเก่งเงี้ย โกคู Ultra Instinct มันเก่งอย่างนี้วะ จงเจอโบอุ้ย มาปิ้งปิ้งใส่เราอีกแล้ว อัดเข้าไป ขอหน่อยเถอะโอ้ยไม่ถึง ไม่ถึง โอ้โห ตัวเดียวก็อัดเราซับ ตายไปหนึ่งตัวเลย เฮ้ยเบจิต้า ปืนกาลิก อุ้ย เฮ้ย ไม่ทันเลยโอ้โหจะปล่อยท่าสุดไม่ได้ ติดไหม โอ้โห สงสัยจะไม่รอด เหลือตัวแล้วแต่พลังเราเหลือน้อยกว่า ติดไหมเนี่ยโอ้โหไม่ติด โอ้โห กดไม่ติดท่าสูตร บาดอกชนะไป
王子のあんたが何のつもりだ。下級戦士。
เฮ้ยกดผิดกดผิดเอาไหม อ่ะเริ่มเลยก็แล้วกัน ซ้ำอีกทีนึง เฮ้ย โอ้โหโดนสองเลย โกคูล่างอัลต้าอินสติ้งโอ้โห ซ้ำด้วยบาดอก เจอเป็นไง อัดเข้าไปดิอัดเข้าไป เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อีกทีดิ ไม่ถึง เฮ้ย โอ้โห โดนไปที่ต้าสอยไปจนได้ไม่เป็นไรแต่ทำให้มันพลังยุบไปเยอะ เข้าไป ไม่โดนก็เอาไปซ้ำ อัดซ้ำอย่างเดียว อยู่ทางนี้ ทางนี้เว้ย อัดเข้าไปนี่เจอชกไป โบลี่หมัดแรงมาก บาด็อก บาด็อกเฮ้ย มันใช้ท่าสูตรโอ้โห โอ้โห ขอผมบ้างแล้วกันเนี่ยมาดิ ว้าระเบิด พลัง ไซย่าในตำนาน โอ้โห รุนแรงมาก เสื้อขาดไปเลย ถอดเสื้อชกกันเลย ย่ำย่ำย่ำ ซ้ำ กด ชก อย่าอยู่เลย เนี่ย เย้ยปวดหัวตัวร้อน จะเป็นใคร เยอะ นะนั่นก็ เป็นคลิปต่อสู้ของ DragonBall fighter Z นะครับบนเครื่อง Nintendo Switch อาจจะจอสั่นไปบ้างเพราะว่าเราจะต้องกดท่าสูตรมันก็จะขยับ จอขยับตัวเครื่องนะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันหลังผมจะซื้อจอยแยกมาแล้วกันจะได้ แบบว่าไม่ต้องใช้ มือกดผ่านเครื่องโดยตรงนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง 16 Geek Channel ด้วยนะจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไรของ Nintendo Switch นะฮะช่วงนี้จะเน้น Nintendo Switch นิดหน่อยนะฮะ ก็จะมีเกมวนไปวนมาให้เราได้เลือกรับชมกันนะฮะแล้วก็รีวิวเกมยังมีเรื่อยๆนะฮะเกมผมยังเหลืออีกหลายเกมมากมายเลยทีเดียวที่ยังไม่ได้รีวิวนะฮะเกมใหญ่ๆก็มี เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอเวลาศึกษาก่อนนะครับเกมดังๆใหญ่ๆก็จะมาแน่นอนนะครับเกมอินดี้ก็จะมีเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าน่าเล่นก็ลองเลือกซื้อตามนะไม่จำเป็นจะต้องซื้อตามผมทุกเกมนะที่ผมรีวิวไปนะเอาเป็นว่าเป็นตัวอย่างแนวทางนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ